สวัสดีครับบังวานจากตรงเป็นตุงครับฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับก็ยังเป็นฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเหมือนเดิมนะครับก็นะครับจะพาไปที่คู่ของสกอตแลนด์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติสเปนนะครับซึ่งทั้งสองทีมนั้นในนัดล่าสุดนะครับสกอตแลนด์ก็สามารถเอาชนะไซปรัสไปสามประตูต่อศูนย์ส่วนสเปนก็สามารถเอาชนะทีมชาตินอร์เวย์ไปสามประตูต่อศูนย์เช่นเดียวกันนะครับห้านัดหลังสุดของสกอตแลนด์นะครับก็ชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งส่วนทีมชาติสเปนนั้นชนะสองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งก็เรียกได้ว่าฟอร์มทีมชาติสเปนนั้นนะครับก็ยังไม่ค่อยดีนะครับยังไม่อยู่กับร่องกับรอยแต่ว่าหลังจากที่เปลี่ยนกุนซือมาใหม่นะครับนัดที่แล้วก็โชว์ฟอร์มมหาโหดเลยทีเดียวนะครับเอาชนะทีมชาตินอร์เวย์ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้นะครับ สเปนไปเยือนนะครับแก้ชนะหนึ่งลูกก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันแล้วนะครับสำหรับกองเชียร์ทีมชาติสเปนนะครับก็บางก็มองว่านะครับด้วยกับ มาตรฐานนะครับด้วยกับผู้เล่นนะครับด้วยการด้วยกับ แท็กติกของโค้ชนะครับทีมชาติสเปนเป็นต่ออยู่แล้วนะฮะแม้ ในฐานะผู้มาเยือนก็ตามก็จะสามารถเอาชนะนะครับเจ้าบ้านอย่างสกอตแลนด์ไปได้นะครับก็มาดูกันว่าจะ กินเต็มนะครับหรือ หูเดียวหรือแขนเดียวนะครับว่ากันไปนะครับเชียร์และชอบไปที่ทีมชาติสเปนจะบุกมาเยือนเอาชนะทีมสกอตแลนด์ได้ครับผมพากันไปที่คู่ของ คาดว่าน่าจะเป็นคู่เอกในค่ำคืนนี้เลยทีเดียวนะครับระหว่างทีมชาติตุรกีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับ ทีมอันดับสามฟุตบอลโลกอย่างทีมชาติโครเอเชียนะครับโดยทีมชาติตุรกีนั้นนัดที่แล้วนั้นโอ้โหเรียกได้ว่าหืดจับเลยนะครับกว่าจะบุกไปเอาชนะทีมชาติอาร์เมเนียนะครับถึงถิ่นมาได้สองประตูต่อหนึ่งโดนนำไปก่อนด้วยนะครับตุรกีนั้นสามนัดล่าสุดนั้นชนะรวดไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็เป็นการเอาชนะเช็กไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ เอาชนะสกอตแลนด์ไปสองประตูต่อหนึ่งเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าสามนัดล่าสุดของตุรกีชนะด้วยสกอร์เดียวกันสาม สองประตูต่อหนึ่งส่วนโครเอเชียนะครับหลังจากจบฟุตบอลโลกมานะครับก็นะครับฟอร์มแผ่วไปนิดนึงนะครับนัดที่แล้วนะครับเสมอทีมชาติเวลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสามนัดล่าสุดของโครเอเชียก็ แพ้หนึ่งชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับโดย เป็นการแพ้ให้กับอาร์เจนตินาในศึกฟุตบอลโลกรอบรองชนะเลิศนั่นเองสามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เอาชนะโมร็อกโกในการชิงที่สาม สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนัดแรกโชว์ฟอร์มยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็เสมอไปกับเวลหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้นะครับ ตุรกีนะครับเรียกได้ว่าเป็นฟุตบอลเหนียวแน่นนะครับฟุตบอล เอ่อ เรียกได้ว่าเล่นความแน่นอนนะครับเล่นด้วยความแน่นอนแพ้ยากนะครับก็นะครับ โครเอเชียมาในฐานะทีมอันดับสามของฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วนะครับมาเยือนครั้งนี้จำเป็นต้องชนะสถานเดียวนะครับกองเชียร์ถึงจะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเสมอก็โดนไปแขนหนึ่งนะครับชอบและเชียร์ไปที่ตุรกีเปิดบ้านจะไม่แพ้ให้กับทีมอันดับสามฟุตบอลโลกอย่างทีมชาติโครเอเชียดีไม่ดีนะครับ จะพลิกเอาชนะโครเอเชียได้เลยสวัสดีครับ